รถผม Mazda 50 Pro 2019ครับผม
ครับ
พอดีไอ ผมเอาไอ LED มาใส่แล้วทีนี้ ไฟต่ำไม่ติดครับผม
LED มาใส่เพิ่มใช่ไหมครับ
ติดแต่ไฟสูง ครับผม
เป็นชุด
เปลี่ยนหลอด
เป็น
ไฟหน้าครับ
อ๋อเปลี่ยนแต่หลอดอย่างเดียวไม่ได้มาทั้งชุดคิดใช่ไหม ไม่ได้มาทั้งชุดเป็นชุดแต่งหรือเปล่าครับหรือเปลี่ยนเฉพาะหลอดถ้าเปลี่ยนเฉพาะหลอดเนี่ยลองใส่หลอดเก่าครับแล้วอาการนี้หายไหม
คือ เปลี่ยน ไอ เป็นชุดแต่งครับ ซื้อไอจากลาซาด้ามาใส่
โอ้ถ้างั้นต้องดูนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีอุปกรณ์มาไม่ครบ ต้องดูด้วยว่ามี delay มีอะไรมาครบหรือเปล่าชุดใส่ไฟมาครบไหม
มันมีแต่หลอดครับมีแต่หลอดแล้วก็มีไอ้กล่อง
มี ถ้ามีแต่หลอด ใส่เข้าไปเนี่ย
ปรับ
อาจจะไม่ครบวงจรนะครับวงจรอาจจะไม่ครบแล้วก็ถ้าใส่
ครับผม ผมไอ้ลองไอ้ ทักไอ้ลองกดเข้าไปถามในเพจของมาด้าเขาบอกว่าอะไร
ครับ
BCM ล็อกอะไรอย่างนี้แหละ
เป็นไปได้ครับอาจจะมีโค้ดล็อกอยู่นะคราวนี้ปัญหาคือว่าถ้าใส่หลอดเก่าไปแล้วหายไหม
ครับ ไม่หายครับไม่หายไม่ติดเลย
โอเคแสดงว่ามันล็อกแล้วนะครับตัว
ติดแต่ไฟสูง
BCM มันล็อกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเคลียร์โค้ด นะครับไปเคลียร์โค้ดต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปเคลียร์โค้ดนะครับ
ครับผม
ไปเคลียร์โค้ดก่อนแล้วก็ใส่หลอดเก่านะครับแสดงว่ากระแสไม่ได้นะครับหรือว่า
และ ครับ
ตัวกระแสไฟหลอดไม่ได้นะครับเขาจะปกป้องความเสียหายในรถเขาจึงตัว BCM เลยล็อกนะครับเลยล็อกให้เข้าศูนย์นะครับไปปลดล็อกได้ครับใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าแล้วปลดล็อก
ครับ
BCM ได้นะครับ
ครับผมที่ร้านม
ครับผม อันีนี้คือถ้าในกรณีสะดวกที่ช่างดลนะครับมีฮะคอมพิวเตอร์ปลดล็อกแต่ปัญหาคือต้องนัดคิวเข้ามานะครับนะอันนี้คือในกรณีที่สะดวกที่ผมนะแต่รถคุณปี
คอมปลดล็อกได้ไหมครับ อ๋อ
2019 นี่ใช่ไหม
ครับผม
คุณเข้าศูนย์บริการดีกว่ายังอยู่ในประกันนะครับ ให้ศูนย์บริการเขาดูแลให้ตรงนี้ดีกว่านะครับเอาหลอดไฟเก่าใส่เข้าไปครับแล้วก็ไปบอกเขานะครับว่าให้ช่วยเคลียร์
อ๋อ ครับผม
BCM ให้หน่อยนะครับช่วยเคลียร์โค้ดให้หน่อยมีโค้ดค้างอยู่ทำให้ตัว
ครับผม
กระแสไฟหรือตัวโคมไฟหน้าทำงานไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่ถึงขั้นได้รับความเสียหายหรอกครับนะแต่ต้องไปตรวจเช็คดูก่อนนะครับเขาน่าจะตัดระบบเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเขาเช็คดูแล้วว่ามันมีกระแสไฟเกินเขาก็ต้องป้องกันไม่ให้ตัวชุดควบคุม
ครับ ครับ
ได้รับความเสียหายเพราะนั้นท่านที่ซื้อของมาใส่เอง นะครับถ้าไม่มีไดอะแกรมหรือไม่มีการรับรองที่ชัดเจนอย่าซื้อมานะครับเพราะรถท่านอยู่ในประกันเดี๋ยวอาจจะต้อง มีปัญหาแล้วก็เคลมประกันไม่ได้นะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับในเพจ Facebook และใน YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ